นิทานอีสปเรื่อง หมาป่าผู้หลงตน ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีฝูงหมาป่าอาศัยอยู่รวมกันอย่างเหนียวแน่น หนึ่งในหมาป่าผู้นั้น มีตัวหนึ่งที่รูปร่างใหญ่โต และมีแรงมากกว่าตัวอื่นๆ ทุกครั้งที่มีการล่าเหยื่อ มันมักจะเป็นตัวนำ และมักได้รับส่วนแบ่งที่ดีที่สุด หมาป่าตัวอื่นจึงเรียกมันว่าสิงโต ด้วยความยกย่องและเกรงใจ ดูสิ เจ้าตัวนั้นเก่งเหลือเกิน แข็งแรงเหมือนสิงโตเลย ใช่ ข้าละนึกว่าอยู่กับสิงโตเสียอีก เราควรเรียกมันว่าสิงโตจะเหมาะกว่าไหม ได้ยินดังนั้น หมาป่าตัวใหญ่ก็ยิ้มอย่างภูมิใจ มันเริ่มเชิดหน้าใส่ฝูง คิดว่าตัวเองไม่ใช่หมาป่าอีกต่อไปแล้ว วันหนึ่ง มันเดินเข้าไปในป่าลึกยิ่งกว่าเดิม และพูดกับตัวเองว่า ข้าไม่ใช่หมาป่าอีกต่อไป ข้าเป็นสิงโต ข้าควรอยู่กับฝูงสิงโต ไม่ใช่พวกต่ำต้อยพวกนั้น มันจึงละทิ้งฝูงหมาป่า และออกเดินทางไปหาฝูงสิงโต ขณะที่มันเดินอยู่กลางทุ่งหญ้า ก็พบกับสุนัขจิ้งจอกชราตัวหนึ่ง กำลังนั่งสงบเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ สุนัขจิ้งจอกเห็นหมาป่าก็ร้องทัก นี่เจ้าหมาป่าหนุ่มจะไปไหนหรือ หมาป่าตัวนั้นเชิดหน้าตอบว่า ข้าไม่ใช่หมาป่า ข้าเป็นสิงโตต่างหาก ข้ากำลังไปหาฝูงของข้า สุนัขจิ้งจอกชราหัวเราะเบาๆ แล้วพูดอย่างใจเย็น เจ้าเป็นหมาป่า ข้าเห็นมาแต่เล็ก ถ้าสิงโตเห็นเจ้าจริงๆ มันจะไม่รับเจ้าเข้าฝูงหรอก หมาป่าหนุ่มยิ่งไม่พอใจ ตอบอย่างมั่นใจ เจ้าก็แค่สุนัขจิ้งจอกชรา อย่ามายุ่งเรื่องของข้าเลย แต่สุนัขจิ้งจอกกลับยิ้มแล้วพูดว่า ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะมีความคิดโง่ๆแบบนี้ แม้ร่างกายเจ้าจะใหญ่เท่าสิงโตในสายตาของหมาป่า แต่ในสายตาของสิงโต เจ้าก็ยังเป็นแค่หมาป่าตัวหนึ่งอยู่ดี หมาป่าหนุ่มชะงักไป มันไม่เคยคิดถึงมุมนี้มาก่อน ไม่นานนัก เสียงคำรามดังลั่นมาจากพุ่มไม้ สิงโตตัวจริงออกมาพร้อมสายตาเย็นชาและท่าทีคุกคาม สิงโตคำรามถามว่า เจ้าเป็นใครถึงมายืนในถิ่นของเรา หมาป่าตัวใหญ่พอเห็นร่างและอำนาจของสิงโตจริงๆ ก็เริ่มตัวสั่น รีบตอบอย่างอ่อนน้อม ข้า ข้าก็แค่หมาป่าผู้หลงผิด มันรีบวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนกลับเข้าป่า ไปยังฝูงของมันเองด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอับอาย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงตนจนลืมชาติกำเนิดตัวเอง ความยกยอจากผู้อื่นอาจทำให้เราหลงผิด แต่จงรู้เท่าทันว่าคำชมไม่ใช่ความจริงเสมอไป หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องmamemiและมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ